ไขได้ โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ เรื่องนี้สำคัญมาก ขอฝากท่านทั้งหลายทุกคนไว้อย่างยิ่งทีเดียวว่า ถ้าไม่รู้เรื่องความทุกข์แล้วก็ไม่มีทางจะรู้พุทธศาสนา เพราะฉะนั้นถ้าความทุกข์มันเกิดขึ้น จงขอบใจมัน ฟังด้วยดีว่ามันเป็นคำพูดที่บ้าหรือดี ถ้าความทุกข์มันเกิดขึ้นจงขอบใจมันเพราะมันจะมาสอนให้เรารู้เรื่องความทุกข์และความดับทุกข์ ถ้าเราไม่มีความทุกข์ ไม่รู้สึกว่าอะไรเป็นทุกข์ก็ไม่มีทางจะเรียนอะไรได้ นั้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่างที่เราเรียกว่าเป็นความทุกข์ทำให้เราเป็นทุกข์ลำบากอยู่ก็รีบฉวยโอกาสเอามาเป็นบทเรียนเรียนเรียนให้รู้ กำจัดความรู้สึกคิดนึก ที่เป็นทุกข์ออกไปได้ กำจัดกิเลส ที่เป็นเหตุให้ทุกข์นั้นออกไปเสียได้ เราก็มีโอกาสที่จะเป็นพุทธบริษัทสาวกของพระพุทธเจ้าคือรู้ทุกข์ รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ความดับทุกข์และทางถึงความดับทุกข์ ถ้าท่านไม่สนใจกับเรื่องความทุกข์ ก็ทุกข์เปล่าๆทุกข์ร้องไห้ทุกข์ฆ่าตัวตายทุกข์ไปเปล่าๆโดยไม่ต้องรู้เรื่องความทุกข์ เดี๋ยวนี้เรา เรานะคืออาตมาด้วยคือคนอื่นๆที่ว่ามันมี ความคิดนึกรู้สึกสัมพันธ์กันด้วย ทั้งที่เป็นฝรั่งพวกฝรั่งจำนวนมากที่เขา เรียนธรรมะ จะเผยแผ่ธรรมะ ด้วยเหมือนกัน พบความจริงข้อหนึ่งว่า มันเกือบจะหมดปัญญา ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเสียแล้ว คือว่าทุกคนเขาไม่มีความทุกข์ ยิ่งเมืองฝรั่งด้วยแล้วไปถามเขาเถอะเขาว่า เขาไม่มีความทุกข์หรอก ถ้าเราจะบอกว่าเรามีความรู้เรื่องความดับทุกข์คือพุทธศาสนาจะไปสอนให้นี่เขาก็โฮเลยนะให้คนบ้า จะมาทำให้เราเป็นเป็นคนมีความทุกข์มาจะสอนเรื่องความดับทุกข์จะมาหลอกเอาสตางค์มั้ง เขาไม่รู้สึกว่ามีความทุกข์นะอะไรอะไรเขาทนได้นั่นนะ ซึ่งเขาจะต้องฆ่าตัวตายจะต้องอะไรเขาก็ไม่ถือว่าเป็นความทุกข์ งั้นประเทศที่เขาเจริญก้าวหน้าทางวัตถุนั่นเขามีความคิดอย่างหนึ่ง รู้สึกอย่างหนึ่ง ไม่ถือว่าปัญหาเหล่านั้นเป็นความทุกข์ เขาก็รักโกรธกลัวอยู่เหมือนคนทั่วไปแต่เขาไม่ถือว่าเป็นความทุกข์ ไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไข <coughs> หาเงินมากๆแล้วก็กินอยู่ให้สนุกสนานเพลิดเพลินไป อะไรเกิดขึ้นเขาก็มีเช่นนั่นเองแบบอันธพาลของเขา เขาก็ต่อสู้เปะปะไปตามเรื่อง กูไม่ทุกข์กันแล้วกัน ก็เลยไม่มีความทุกข์ จะไปสอนเรื่องความดับทุกข์แก่คนที่ไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์นี่มัน มันลำบาก มันจะหมดหนทาง เหมือนคนเขาสบายดี ไม่เจ็บไม่ไข้เราให้เขากินยาอย่างนี้ เขาก็ไม่กินแหละ เราจะไปพยายามพิสูจน์ว่าคุณเป็นโรคนะคุณต้องกินยา เขาก็จะนี่จะมาหลอกมาสตางเราแล้วแหละ มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากที่จะเผยแผ่ธรรมะในโลกปัจจุบันนี้ ที่ทุกคนเขา รู้สึกว่าฉันไม่เป็นทุกข์